โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Rubik ms3x นะครับ ก็เมื่อกี้อัดไปแล้ว แต่ว่ามันกลับหัวกลับหาง โอเค เปิดมาจริงๆก็จะมีพลาสติกห่ออย่างแน่นหนาเลย เดี๋ยวที่ปิดไอ้กับหัวก็ลงด้วย โอเคครับ แล้วก็จะมีขาตั้ง อันนี้ก็คือขาตั้ง แล้วเราให้เราพับผิดด้านให้มันเป็นอย่างนี้ แล้วก็ใส่เข้าไป อย่างนี้ โอเค มันก็จะวางได้ นะครับ วาง อ่ะ อย่างนี้ เอ้า ใช่หรือเปล่าเนี่ย น่าจะไม่ใช่ น่าจะแบบนี้ โอเค แบบนี้ เอา วางไงอ่ะ โอเคครับ ก็ช่างมัน เดี๋ยวเรามาดูที่รูบิกกันบ้าง รูบิก ก็โลโก้สีเขียว ครับ แล้วก็ด้านในเป็นสีดำแข็งโป๊เลย แล้วก็เป็นพื้นผิวด้าน มีน้ำมันเยิ้ม อันนี้ก็บิดไปสักพักแล้ว ก็น้ำมันเริ่มหายแล้ว แล้วก็เริ่มลื่นขึ้น นี่ บิดไวมาก แถมบิดทุกครั้งจะเป็นการบิดที่ลงล็อกเป๊ะๆมีแม่เหล็ก144อันนะครับ ms3x โอเค แล้วแม่เหล็กดูแม่เหล็ก เห็นไหมแม่เหล็กแล้วก็น้ำมันเยิ้ม โอเค มาดูการปรับแต่งกันบ้างฮะ ถอดฝาง่ายมาก มันจะเป็นการปรับแต่งนะครับ มันจะมีเลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อยู่ นะครับ ของโคตรเฟี้ยวเลยอันเนี้ย จะเป็นเปิดปิดแบบนี้นะครับ เปิดปิดอย่างเงี้ย ของโคตรเยอะ มันก็มีแม่เหล็ก144อัน นะครับ มีทั้งตรงนี้ทั้งตรงนี้ ครับ ขนาดก็ ไม่รู้ครับ อันนี้ ขนาดก็ไม่รู้ โอเคนะครับ เป็นพื้นผิวแบบด้านๆเงาๆ เหมือนแกนเลย การจับนี่เหมือนแกนเลย นี่ นะครับ การจับเหมือนแกน สีก็ออกมิ้นๆนะครับ ถ้าดูในกล้อง แบบทุกการบิดที่มันลงล็อกมาก ทุกการบิด ลงล็อกเป๊ะๆ แบบโคตรลงล็อกเลย โหโคตรไวอ่ะ โอเค เราแบบลื่นมากเลยนะครับอันเนี้ย มันแบบดีสุดๆเลย แต่มันมีน้ำมันนะครับ ระวังดีๆ เราต้องบิดให้มันทั่วๆ มันจะมีแบบ เวอร์ชันสีดำกับสีขาวด้วยนะครับ อันนี้เป็นสีดำ มันมองสบายตาดี โอเค โลโก้นี่เรามาดูที่โลโก้กันบ้าง เหมือนกับมันจะเขียนว่า ไม่เขียนอะเหมือนไม่รู้เหมือนกัน ดูกล่องกันครับ มันบอกอะไรได้บ้างกล่องนี้ อ๋อไม่บอกอะไรเลยนะ เพิ่งได้มาเมื่อกี้ เลยนะครับ มันเขียนว่า MSCQ เอ้ย MSQ นะครับสงสัยมันจะน่าจะค่าย MS แน่เลย มาดูเฉดสี เอาใหม่ เฉดสีใหม่ ลืม cutting เลยนะ เฉดสี แล้วก็ cutting corner cutting โอ้โห แข็งโป๊ะ บอกเลยว่า cutting นี้ไม่ได้เลย แต่ว่าถ้า cutting แบบตรงเส้นอย่างเงี้ยมันได้นะ ได้แต่ว่าแข็งโป๊ะเลย แต่ว่าก็คุ้มนะครับ ถึง cutting มันจะแข็งแต่ว่ามันก็มีแม่เหล็กเยอะทำให้การบิดลงล็อก cutting นี้ไม่จำเป็นเลยลูกเนี้ย cutting ไม่จำเป็น เดี๋ยวเราลองมาบิด กันบ้างครับ ไม่มีการติดขัดอะไรใดทั้งสิ้น มีแต่บิดเลยนะ มันมีแม่เหล็กเยอะ แถมอันไอ แบบมันเบาด้วยนะครับ ขนาดแม่เหล็ก144อันนี้โคตรเบาเลย เบาแบบจัดๆ เบาจัดๆมาดูกันลูกกันบ้าง โอเค 1 2 3โอ้โห อันนี้คือการเล่นที่ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเอาไปสอน บิดไม่ถนัดเลยสูนี้โอเค สำหรับการรีวิวก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลืมบอกไปอีกอย่างนึงก็คือ แม่เหล็กมันปรับไม่ได้นะครับ แค่นี้ เองครับ เป็นลูกที่ใหม่มากๆใหม่แบบโคตรๆเหมือนกับเพิ่งออกมาด้วยสักเดือน กว่าๆประมาณหลายเดือนแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งมารีวิวนะเพิ่งได้มา เลย แล้วก็อาจจะมีคลิปรีวิวฉียี่แอ็กแมนทอร์นาโดแบบ standard ของน้องด้วยครับ โอเคนะครับบ๊ายบายนะครับ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ บ๊ายบาย